สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำปลานิลนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่กระหล่ำนะครับกระหล่ำลวกนะครับ เออ ก็จะมีปลานิลนะครับ แล้วก็ กระหล่ำเราก็จะไปทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่จะทำนะครับ ก็จะมีเขียงกับมีดนะครับ แล้วก็หม้อนึ่งแล้วก็หวดข้าวนะครับ ติดไฟไว้นะครับ แล้วก็ค้างน้ำไว้ แล้วก็จะมาทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะเอา กระหล่ำปีมาหั่นก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็จะเอากระหล่ำปี ใส่ใต้หวดไว้นะครับ เอ้ยใส่หม้อไว้ ล้างหม้อให้ดีๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็ จะนำปลานะครับ มาวางไว้บนเขียง แล้วก็หั่นเป็นสอง ท่อนนะครับ สับลงไป แบบนี้นะครับโอ้โหกระเด็นเลย แล้วก็ได้เป็นสองชิ้นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปแล้วก็ใส่ในหวดไว้ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปฝาหม้อครับ ปิดไว้ แล้วก็รอเวลาครับ มานะครับ แล้วก็จะเตรียม ที่รองใส่นะครับ ก็ถ้วยเล็ก น้ำจิ้มผมก็จะไม่ทำเผ็ดนะครับ ก็จะเป็นน้ำปลา แล้วก็ซอสผสมกันนะครับ เออผมชอบอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำเผ็ดก็ตามใจชอบเลยครับ โอเค ตักปลาใส่เลยนะครับ อืม เสร็จแล้วครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นปลา นึ่งนะครับ ปลานิลนึ่งแล้วก็ลวกกระหล่ำนะครับ ใครที่จะทำตามก็ทำได้เลยนะครับ ก็เราก็จะเอาไปให้ยายกันนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นี่ยายนะครับ ตอนนี้ก็ขอไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย